พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยเข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยจริงๆครับ กรณี ไอ ที วี ภาคต่อนะครับก็ยังไม่จบกันง่ายๆนะ มันต้องมีคนติดคุกติดตารางกันบ้างละครับมันต้องมีคนหน้าแตกกันบ้างละครับ วันนี้นะครับทางทางกิตติสิงหาปัตย์นะครับซึ่งก็โอเคนะ เป็นสื่อมวลชนที่ผมชื่นชอบอีกคนหนึ่ง ก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าคลิปที่ถูกนำเสนอออกไปมีการตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้ว คลิปมาจากหนึ่งในผู้ถือหุ้น เขาบอกว่าฟังอยู่ในที่ประชุม มันคนละเรื่องและแนวทางข่าวสืบสวนสอบสวนเป็นสิ่งที่ทีมงานนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องนะครับ คุณสมชัย ฟังไว้ด้วยนะสมชัยกกตเก่าอ่ะ ที่ออกมาค้านน่ะออกมาตั้งข้อสังเกตอ่ะ คือไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้นะสมชัยรู้บางเรื่องก็พอ ในตอนที่คุณเป็นกกตนะคุณก็จัดการเลือกตั้งไม่สำเร็จนะ อ่าแล้วคุณก็ไปอยู่พรรคเสรีรวมไทยพอพรรคเสรีรวมไทยได้สสคนหนึ่งกูก็คุณก็ชิ่งออกมา แล้วคุณก็บอกว่าอยากจะทำตัวเป็นกลางแต่ตอนนั้นคุณทำไมไปอยู่เสรีรวมไทย ตอนนั้นไม่อยากทำตัวเป็นกลางแล้วเหรอนะ คุณต้องเอาอย่างคุณวีระสมความคิดเขาออกมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง นะ ออกมาตั้งข้อสังเกตจะทำเป็น อาจารย์วิษณุอีกคนแล้วนะสมชัยเนี่ย จะรู้ทุกเรื่องเหมือนกับวิษณุอีกคนแล้วนะ เดี๋ยววันเดี๋ยว เดี๋ยวจะทำคลิปสมชัยโดยเฉพาะถึงวีรกรรมที่ทำมาในอดีต อ่า คุณกิตติสิงหาปัตย์ไม่ใช่ขี้ไก่นะสมชัย แล้วเขาก็บอกว่าข่าวที่คุณฐาปณีเสนอ เราดูและตรวจสอบอย่างรอบคอบแล้ว บก.ตรวจแล้วว่าหลักฐานที่เราได้มาจริงๆไม่ใช่เฉพาะบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้นยังมีหลักฐานอื่นๆอีก สำหรับผมมองว่ามีน้ำหนักพอควร เราขอตรวจสอบวิเคราะห์สังเคราะห์ก่อน ก่อนจะไปนำเสนอมีคนเห็นความผิดปกติ นี้ส่งข้อมูลมาให้เราเราก็ดูกันแล้วนำเสนอต่อไป กิติยังบอกว่ายืนยันว่าเห็นความผิดปกติมาพักหนึ่งแล้วเชื่อว่าไม่น่ามีเพียงตัวละครที่มีเพียงหน้าข่าวสองสามคน นะวันนี้ คงไม่จบง่ายๆต้องตามกันต่อไป นี่คือคุณกิตติสิงหาปัตย์พูด นะครับ อ้าว แต่วันนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้อันนี้เป็นการเกริ่นนำ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง คุณนิก คุณนิกแสงสิรินาวินนะครับ ซึ่งคุณนิกได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็พูดจาแบบหน้าตาเศร้าๆบอกว่าร้านยา ที่เป็นของตระกูลตัวเองตั้งมา สี่สิบปีไม่เคยหยุด ตอนนี้ปิดแล้วครับ ปิดชั่วคราว ปิดเพราะอะไรครับ ปิดเพราะว่าทัวร์ลง มีคนโทรไปที่ร้านนะครับคือร้านยาของคุณนิกนี่ก็มีเบอร์โทรเบอร์เบอร์ว่า จะซื้อยา ตอนกลางคืน สำหรับแขกพิเศษ ก็จะโทรไปได้ก็บอกว่ามีคนโทรไปป่วนโทรไปกวน จนทำให้ ลูกน้องกลัว กลัวกลัวโดนทำร้ายก็เลยปิดร้านชั่วคราวครับ นะ เดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังกัน มารู้จักคุณนิกก่อน คุณนิกนะครับ คุณพ่อท่านเป็นพลตำรวจโทครับนายแพทย์สิทธิเดชแสงสิรินาวินนะครับ เป็นรองนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านยานพรัตน์นะครับคุณพ่อเป็นหมอว่างั้นน่ะและเป็นตำรวจด้วย ยศพลตำรวจโทนะครับ แล้วก็ หมอโสย ยังเป็นเจ้าของคลินิกแถวนวลจันทร์โดยมีชื่อของภานุวัฒน์ขวัญยืนเคยเป็นผู้จัดการคลินิกดังกล่าวนะครับ ภานุวัฒน์ก็คือคนที่คุณนิก ขายหุ้นให้คนที่ถามเสียงที่ถามคุณคิม นะ คุณนิกจบมัธยมโรงเรียนเซนคอมนิ เซนต์โดมินิก มัธยมต้นมัธยมปลายโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปริญญาตรีรัฐศาสตร์ราม ปริญญาโทวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตระบบสนับสนุนการตัดสินใจเอกสถิติคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราม เคยเป็นผู้จัดการส่วนพัฒนาธุรกิจฝ่ายกลยุทธ์องค์กรฝ่ายการเงินบริษัทอสมทจำกัด เป็นผู้จัดการเลยนะไม่ธรรมดานะครับอสมท เคยเป็นผู้จัดการฝ่ายต่างประเทศพัฒนาธุรกิจที่โรงพยาบาลสหวิทยาการ มาริ เป็นผู้จัดการด้วยนะฝ่ายต่างประเทศ เป็น supervisor การบินไทยจำกัด เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มเส้นด้ายนะครับแล้วก็เป็นประธานเครือข่ายเส้นด้าย สายไหม นะกลุ่มนี้ดังมากๆครับคุณเส้นได้ เป็นที่ปรึกษาสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย เคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาไม่มีค่าตอบแทน ไม่ต้องบอกนะเป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการ สาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎร ไม่ธรรมดาเลยนะเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ เป็นที่ปรึกษากรรมาธิการป้องกันและบรรเทาผลกระทบ ภัยธรรมชาติและสาธารณภัย ไม่ธรรมดาเช่นกัน นะ เป็นกรรมการบริษัทสองแห่งบริษัท ซอบอโซบอนจำกัดประกอบกิจการให้บริการติดตั้งอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด เป็นกรรมการ บริษัทนพรัตน์เทรดดิ้ง ประเทศไทยจำกัดจำหน่ายปลีกยารักษาโรค อันนั้นธุรกิจ เส้นทางการเมือง เป็นผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับก็ไม่ได้เป็นสสนะ เป็นผู้สมัครสกเขตสายไหมในนามกลุ่มรักกรุงเทพ ก็สอบตกนะครับ เป็นผู้สมัครสสกรุงเทพเขตสิบเจ็ด คลองสามวาพรรคภูมิใจไทย ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ก็สอบตกนะครับได้คะแนนห้าร้อยสี่สิบเก้าคะแนน สิ่งที่มีปัญหาสำหรับคุณนี้ก็คือการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เพราะว่าก่อนที่ จะมีกรณีที่มีการถามกัน ถามกันในการประชุมใหญ่ของ ไอ ที วี คุณนิกได้โพสต์ว่า โพสต์เป็นทำนองว่า เดี๋ยวอีกสองวัน ไม่อีกสองวันมาโพสต์ทำนองว่าเอ้ยเร็วๆนี้แล้วจะมีหัวหน้าพรรคโดนสอยอะไรทำนองนี้แล้วก็จะมีอีกสองวันหลังจากที่มีการประชุม ไอ ที วี ก็เลยเหตุการณ์แบบนี้ นะ เขา เปิดเผยกับรายการ กรรมกรข่าวนะครับ ของคุณสุรยุทธ์ไม่น่าไปเลย ถ้าไม่เจ๋งจริงไม่แน่จริงอย่าไปเลยนะไอรายการพวกนี้นะของคุณสรยุทธ์บ้างของคุณกรรชัยบ้าง เหมือนเขาต้อนเราจมมุมเลยนะเราไม่เจ๋งจริงไม่ได้ ยอมรับว่าภานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ตั้งคำถาม ในที่ประชุมผู้ถือหุ้นภานุวัฒน์ก็เคยเป็นผู้จัดการนะนึกออกปะผู้จัดการบริษัทของของตระกูลตัวเอง นะว่ายังมีดำเนินการกิจการเกี่ยวกับสื่อ ไอ ที วี หรือไม่ นั่นเป็นอดีตลูกน้องคนสนิท อ่าใช่แล้วเขาก็ยอมรับนะ มันมันไม่ยอมรับไม่ได้หรอกครับเพราะมันมีเอกสารอยู่ แล้วก็ตนก็เป็นผู้ขายหุ้นกับภานุวัฒน์ วันที่กินไปถ่ายคลิปตั้งคำถามไปยัง คุณคิมนะนะ บอร์ด ไอ ที วี นะคนที่นั่งอยู่ข้างๆและรับทราบคำถามทั้งหมดยอมรับทุกอย่างเป็นการดำเนินการอำเองไม่ได้มีใครจ้างวานให้ออกมาเคลื่อนไหวและไม่มีไม่อยากให้ทัวร์ลงไปที่คุณภานุวัฒน์นะก็ปกป้องพรรคพวกปกป้องลูกน้องเก่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งดี อ่ะเรารู้จักรู้จักประวัติคุณนิกแล้วก็คือไม่ธรรมดาเลยนะประสบความสำเร็จในการเรียนหนังสือ ประสบความสำเร็จในอาชีพ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการเมืองแต่ก็ไม่เป็นไรครับ วันหนึ่งก็ต้องประสบความสำเร็จถ้าเรามีใจมุ่งมั่น อยากจะเป็นสสจริงๆ ก็ทำกันต่อไป เพราะว่าฐานะของคุณนิกก็ไม่ได้ธรรมดา นะ ในการตอบโต้กับคุณ คุณวิโรจน์ตอนที่มีการโฟนอินคุยกันในรายการ ของคุณสรยุทธ์นะนะ จริงๆ คุณนิกควรจะแข็งแรงเข้มแข็งกว่านี้นะครับ คือต้องต่อปากต่อคำกับคุณวิโรจน์ให้ได้ บอกให้ระวังนะนู่นนี่บอกว่าโอ้ยเป็นผมนะผมเป็นคุณนิกแล้วผมก็บอกให้คุณวิโรจน์ไม่ต้องมาเสือกเรื่องของผมหรอก คุณดูแลเรื่องของตัวเองไม่ต้องมาเสือกคือเราต้องพยายามอัพตัวเอง ให้ไปเทียบเท่าคุณวิโรจน์ไงเราอย่าไปหงอกับเขา อ่านั้นก็พลาดแล้วแต่ตอนหลังก็โอเคก็มีการตอบโต้ก็ตั้งสติได้ก็ก็ถูกก็ถูกต้อง แต่ผมอยากจะบอก ว่าการที่คุณนิกออกมาบอกว่าต้องปิดร้านยาที่เปิดมาสี่สิบปีเพราะว่ามีคนคุกคาม จริงเหรอครับ จริงเหรอผมอยากรู้ความจริง คือถ้ามีคนคุกคามนะครับ คุณนิกไม่จำเป็นต้องปิดร้านยาคุณนิกต้องลากคอไอ้คนคุกคามมาเข้าคุกครับ เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ จะโทรศัพท์มาจะไลน์มาหรือจะไลน์มาปุ๊บมันตรวจสอบที่มาของคนที่โทรมาคุกคามได้ครับ นะ ได้ทุกเบอร์ครับ ปล่อยไว้ลอยนวลไม่ได้นะต้องลากคอมาเข้าคุก จริงๆ แต่ผมไม่เห็นด้วยนะครับกับแฟนคลับ พรรค ก้าวไกลทั้งหลาย ที่โทรไป คุกคามเขาโทรไปป่วนเขาไปผมไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยแต่การไปโพสต์ไปอะไรนี้โอเค ก็โพสต์ในของตัวเองจะไปโจมตีเขาแต่ไปคุกคามไม่เห็นด้วยถ้าถ้าจริงๆคุณนิกต้องเอาเข้าคุกนะครับ คุณนิกไม่ได้คนธรรมดานะครับไม่ได้ตาสีตาสาอย่างพวกผมนะครับคุณนิกมีคุณพ่อเป็นพลตำรวจโทนะครับเป็นนายพลนะครับ คุณนิกเป็นนักการเมืองนะครับ ผมว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องลงมาจัดการเรื่องนี้นะเรื่องที่คนมาคุกคามคุณนิก ถึงทำต้องปิดร้านยา อย่างน้อย ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะอยู่ในกรุงเทพเอาผู้กำกับ แถวบ้านคุณนิกด้วยต้องลงมานะครับแล้วลงมาจัดการ จริงๆ ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งการ ให้รัฐมนตรีลงมา รัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย ของคนเนี่ยลงมานะ เอาจริงๆอย่างนั้นมันไม่ได้หรอกครับ มันต้องเอาเข้าคุกเลยคุณนิกไปยอมได้ไงเราเป็นนักการเมืองนะเราต้องการที่จะเป็นสสเราต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนน่ะ ในเมื่อตัวเราเองแม่งโดนกระทำอ่ะ เราออกมาเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้มันก็เป็นเรื่องของเราหรือเปล่าวะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าวะเราก็บอกเปิดเผยเราไม่อยากเห็นคุณพิธา ซึ่งมีปัญหากับหุ้นไอทีวีต้องไปเป็นนายกรัฐมนตรีเราไม่ชอบเราไม่พอใจ เราต้องการความยุติธรรม กับชาติบ้านเมือง เราผิดตรงไหนอะ ถ้าเราผิดก็เอาเราดำเนินคดีไป ไม่ต้องไปกลัวใครทั้งสิ้น มันมีราคาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ การที่ออกมานำเสนอเรื่องราวแบบนี้ ก็ต้องสู้เลยครับฐาปนีโดนขู่ฆ่าด้วยนะ เขาก็ยังสู้เลย แต่ว่าฐาปนีไม่มีร้านยานะ เพราะฉะนั้นโอเคปิดชั่วคราวปิดไปแต่ต้องลากคอคนที่ขู่ ออกมาให้ได้ว่าไอ้อีตัวนั้นมันเป็นใครที่โทรไปขู่ ที่โทรไปที่จะทำร้าย เจ้า ลูกน้องที่ขายยา นะครับ ตอนนี้คุณนิกก็โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับเพราะว่า ทางพรรคภูมิใจไทย ก็ออกมาบอกแล้วโดยเฉพาะหัวหน้าพรรคบอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคแล้วทางพรรคไม่ชกใต้เข็มขัดแบบนี้แน่นอนฟังดูแล้วมันทำแม่งทำแม่งอ่ะเหมือนกับคุณนิก ทำความผิดไปซะอย่างนั้นแหละทั้งๆที่ผมดูแล้วคุณนิกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดครับ โอเคนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ ผมก็มีหน้าที่เสนอนะครับ ท่านที่เกลียดพรรคก้าวไกลก็คอมเมนต์มา มาด่าผมได้ ท่านที่ชอบคุณนิกก็คอมเมนต์มา มาด่าผมได้ ผมไม่ได้ถือสาอะไรนะครับในเมื่อผมสามารถวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้คนอื่นก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ผมได้เช่นกันแต่ยังไงก็ตามอย่า เลิกติดตามผมนะครับ มาซื้อกล้วยตากผมด้วยครับกล้วยตาก บางกระทุ่มนะครับฉายาผมยูทูบเบอร์ขายกล้วยตาก ซึ่งเป็นฉายาที่ผมชอบมากๆเลยคุณวันอยู่บำรุงเป็นผู้ตั้งฉายาให้ผม ราคา อันนี้ซองหนึ่งครับห้าซองสองร้อยบาท นะครับ ค่าส่งฟรี แล้วท่านที่สนใจจะบูชานะครับพระพุทธชินราช ซึ่งรุ่นนี้คือรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคครับ ซึ่งท่านลุงจ่านะครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขต ท่านเป็น ศิลปิจารย์แห่งชาติเป็นผู้สร้างในวัยเก้าสิบเอ็ดปีครับ รุ่นนี้สวยกิฟเลยสวยมากๆเลยทีเดียว นะครับพิธีใหญ่ด้วยครับพิธีมหาพุทธาภิเษกท่านเจ้าคุณสมเด็จ เจ้าวาดวัดเครือวันมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ท่านหม่อมหลวงสารารีกิติยากรมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับมีเกจิชื่อดังสายอิทธิฤทธิ์นะสิบหกรูปมานั่งปก ทำพิธีในวันที่หกเดือนหกปีหกสิบหกนะครับ หน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้ว หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทครับหน้าตัก เก้านิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตัก สิบ สองนิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท นะครับแล้วก็พระเหรียญสองร้อยเก้าสิบบาท ก็ว่ามาพูดคุยกับผมครับใน Facebook ดรกฤษพลเด่นไซหรือ add ไลน์มาคุยกับผมครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ครับ ถ้าจะสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผม เพื่อไปสู้คดีกับคุณอัจฉริยะ ไปสู้คดีกับนักร้องวัดศิลป์ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ วันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ชมคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับได้